สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเลยจ้า กินข้าวเช้ากับแม่บัวมื้อนี้ แม่บัวปิ้งปลาเข็ง กับผักดองค่ะ ส้มผัก กับปิ้งปลา ปลาเข็ง ปลาหมอค่ะ มาจ้า กินข้าวเป็นเพื่อนแม่บัว เด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคน พี่ๆเพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ ลูกๆ หลานๆ มากินข้าวกับแม่บัว ปิ้งปลา กับส้มผัก มาเลยจ้า ลูกสาวคนสวย น้องนัท น้องอาลี มากินปิ้งปลา ปิ้งปลาเข็งกับแม่บัวค่ะ ลูกชายกลับมาเด้อ ลูกชายสุดหล่อ หล่อขั้นเทพ อยู่ทางหาดใหญ่ น้องอ๋องก็หล่อ น้องอ๋องหล่อแบบมอญ หล่อน่ารักคมขำ มากินข้าวกับปิ้งปลากับแม่บัว น้องเอกก็บอกเขามาหาแม่บัวเลยเดี๋ยวนี้ ลูกสาวกับน้องวิลลี่สุภาพร น้องแมม น้องฟ้าวันใหม่ สดใสกว่าเดิม ก้างค่ะปลา ต้องได้ระวัง
มันขาน้องเคยมาหาไปเห็นงานอะไรปานนี้บ่มาดอกคอยละ
แล้วรถล่ะ
เออ โอเค เขาจะเอารถมาใส่
มาแซ่บๆกับแม่บัวค่ะ
เขาจะเอารถไงมาใส่บ่ต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ มันใกล้ๆนึง
ปลาตัวเล็กตัวน้อย แต่ก็แซ่บอยู่ค่ะ ไม่เอาไม่หมักบัว ไม่เอา แมวถือกินปิ้งปลาบ่ได้ แมวต้องมาขอไปกินทีหลัง อืม ไม่เอา มาแซ่บๆกับแม่บัวนะคะทุกคน
ช่วยแล้วมันบ่มาดอก วันนี้ไม่ไปเนี่ยมาอยู่บ่
แม่บัวขอจบคลิปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ